สวัสดีค่ะ ป้าบุหลันนะคะ ป้าบุหลันกับขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ ได้เอ่อให้ป้าหลันไปเอาอาหารที่ร้านมา ซึ่งผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านก็ผ่านแม่เกียงมานะคะ เลยได้คุยกับแม่เกียงค่ะ แม่เกียงก็เลยบอกว่าให้มาเอาอะไรเนี่ยค่ะ ก็เลยเนี่ยพอดีเพิ่งกลับมากลับมาก่อนนะคะ วันนี้พอดีไปเอาของนี่แหละก็เลยฝากตัวเล็กไว้กับคนอีกคนหนึ่งป้าก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่แล้วก็แม่เกียงนะคะ ที่เป็นสะพานบุญแล้วก็ที่ทำบุญให้กับเด็กๆบ้านป้าในวันนี้นะคะ เด็กๆได้กินได้กินอาหารที่มีคุณภาพสักนิดนึงเนาะถึงนี้ก็เป็นที่มีโอนี่คือให้ลูกแมวค่ะพอดีมีลูกแมวนะคะ มีลูกแมวอยู่กำลังจะมาอีกจะมากำลังจะมีสมาชิกใหม่อีก แต่ว่าเนี่ยว่าจะไปดูว่าจะไปเอาอยู่นะคะก็คือเขาคุยกับแม่เกียงไว้แล้วแม่เกียงบอกว่าให้ไปเอามานั่นแหละกราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งแม่เกียงนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในหน้าที่การงานหรือว่าจะด้วยสุขภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกอย่างขอให้เด็กๆ ทุกๆคน ทุกๆคนในบ้านเอ่อปังปอลูกแม่เกียงนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงหมดเลยนะคะอัลเลาะห์คุ้มครองนะคะอัลเลาะห์คุ้มครองทุกชีวิตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว อะไรลูก ทำไมลูกดูอะไร อ๋อ ว่าทำไมพวกเด็กๆนี้วิ่งหนีอะไร พอดีมีน้องนะคะ พวกเด็กมาจากไหนก็รู้เขามาตกปลา ได้ปลาเลยเห็นไหมนั่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูหน่อยหนึ่ง นั่นก็ตกปลา อุ้ยได้ปลาอะไรลูก ฮะ ได้ปลาเจอนั่น ปลาช้อนเนอะโอ้ยได้ปลาตัวใหญ่นั่นนั่นโอ้นั่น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 ได้ลงถ้าลงหันมาทางนี้แหละที่ ได้กี่ตัวแล้วได้สองตัวเออตรงนี้ปลามาแล้วนั่นน้ำมันกำลังนู้นเลยถาล่างนั่นนั่นนั่นเออนั่นเนาะโอ้ยได้ตัวใหญ่ฮะตัวนุ้ยวะเออเออเออมาตอกมามาเอาลายคนอะไรวะให้ได้ยินเสียงโครมครามโครมครามเออตัวใหญ่ฐานนู้นตัวใหญ่มากนอกจากขู่นู้นก็ได้เออไอ้ช่วยระวังปลิ้งปลิ้งมากนั่นปลิ้งมากระวังปลิ้งมาก อืมอ้าวเด็กๆเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ได้กินข้าวแล้วลูกนะได้กินข้าวแล้วนะเออได้กินข้าวอิ่มนะลูกนะวันนี้นะ ได้กินข้าวอิ่มเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาม่าจัดการเรื่องนี้ก่อนลูกนะเดี๋ยวมาม่าจัดการเรื่องนี้ก่อนนะลูกนะนะ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะ นะมาม่าเข้าบ้านแป๊บหนึ่งลูกมาม่าเข้าบ้านเดี๋ยวมาม่าลงลงให้กินนะเออรอรอแป๊บหนึ่งค่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ จับคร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 ับเดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยวได้กินนะ เดี๋ยวมาม่าขึ้นไปไปไปเปิดประตูมันไม่กินอ่ะนะ เออนะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง เออนี่ตัวเล็กที่เพิ่งมานั่น นั่นหูก็ยังชั่วหน่อยแล้วหูนั่นหูก็ยังชั่ว นิดนึงร้องตามวันทั้งคืน นี่เห็นไหมมันหูดีขึ้นมากแล้วค่ะนั่นน่ะที่เป็น เป็นขี้เรื้อนอ่ะขี้เรื้อนที่หูลงมาถึงคอแล้วแต่ว่าดีดีดีขึ้นเยอะแล้วค่ะนั่นน่ะดีขึ้นเยอะเลย ป้าก็ทายาอย่างเดียวป้าไม่มียา ยาที่จะกินก็ไม่มีต้องอยู่ น้ำก็เยอะ เนาะ ป้าเพิ่งกลับมายังไม่ได้ทำอะไรเลย ลูกหม่อนก็ดำปีแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้เก็บเดี๋ยวเก็บลูกหม่อน อู้วันนี้ฝนตกนิดเดียวตกไม่มากแต่ก็ตกค่ะ เดี๋ยวจะให้พวกเด็กๆมาตกปลาตรงนี้ปลาเยอะตรงนี้ค่ะ นี่ปลาที่เป็นน้ำตรงนี้ปลาเยอะมากเลยปลาหมอตัวเท่าฝ่ามือเนี่ยตรงนี้นะเมื่อวานป้าเห็น มันไม่รู้มันยังไงมันขึ้นมาข้างบน มาขึ้นมาอยู่บนเนี่ยบนดินเนี่ยแต่ป้าก็ใส่ไปในนู้นนะ จริงๆแล้วไม่อยากให้ใครมา ยุ่งกับมันเลยสงสารมัน แต่ป้าไม่เคยกินนะป้าเวลาเขาขึ้นมาเวลาช่วงแล้งๆอ่ะมันก็ป้าก็พาไปปล่อยที่ในคูใหญ่ข้างหลังที่สวนปาล์มมันมีคูใหญ่คูระบายน้ำใหญ่ ป้าไปปล่อยน้ำหมดเลยทั้งเต่าทั้งอะไรมีเต่าด้วยค่ะ เต่าก็มี เต่าก็มี ทำไมเดิน เวียนอยู่ไหนนุกไปไหนแล้วอ่ะไมโลไปไหนไมโลล่ะนุกซูชิไปไหนลูกไปอยู่ตรงไหนกันหมด อันนี้โอเลี้ยง โอเลี้ยงนี่ก็ฉี่เริ่มฉี่แล้วตัวผู้ไง ไม่รู้ไปไหนมัน ไม่ไปไหนรักน้องเออรักน้องนะเออเลียให้น้องระวังลูกเออเลียให้น้องกันหน่อยเลียให้น้อง เออเลียให้น้อง เออแค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ